วันนี้เราจะไปฟูจิซัง เป็นแลนด์มาร์คที่ใครมาญี่ปุ่น ต้องมาให้ได้เชียวนะ เรานั่งรถไฟไป ไม่ใช่สิ เรานั่งรถบัสไป วิวข้างทางเราก็จะเห็นภูเขาไฟฟูจิส่องประกายมาชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ขึ้นเรื่อยๆ ขึ้นเรื่อยๆ เรามาถึงที่ถ่ายรูปประมาณตอนเกือบเที่ยงแล้ว ก็แดดก็จัดจ้านเชียว แต่วิวก็คุ้มค่าสำหรับการมาเที่ยวที่นี่ ทุกอย่างสามารถถ่ายรูปได้หมด สวยจริงๆ ครับ
よし。そしたら、ちょっと待って。
มื้อกลางวันเรามาทานข้าวก่อนกลับชุดใหญ่ชุดเต็ม